ช่องนี้
อ่ะคืออะไรอีก
อันนี้ บัวลอยที่มันเข้าคือเข้า
อืม
ใช่
อันนี้ใครทำนะ
นะ
นี่คืออะไรคะ
ทะเล
ทะเลทะเลสีอะไร
สีเละ
<laughs> แล้วฝั่งนี้จะระบายเป็นทะเลอะไรระบายเป็นอะไร
ทะเลภูเขา
อ๋อทะเลภูเขา
ทะเลภูเขา ที่ อันนี้ทะเล อันนี้ทะเลน้องไก่ อันนี้บ้าน
อืม
ไอ้บ้านไก่ อันนี้บ้านไก่ อันนี้พ่อ อันนี้บ้านย่า อันนี้บ้านย่าเขานี่ก็บ้านแบบนี้บ้านย่าเขา
อ๋อต้องดีสีก่อนนะเหรอ
ใช่ ใช่
หน้านี้เดี๋ยวกระดาษขาด
ไม่จะเชื่อ ก็เชื่อเดียว
ทำไมไม่เช็ดทิชชู่นะ แม่บอกว่าไง
这个。这个。
ให้คุณครูตรวจได้ยังคะ
ใช่แล้ว นี่ค่ะเด็กๆใช่
อุ้ยเดี๋ยวน้ำหกค่ะ
บ๊ายบาย